สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOT Gabey นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาโชว์ว่าเรามีโทรศัพท์กันกี่เครื่องนะครับ เครื่องแรกคือเครื่องที่ถ่ายนี่นะครับเป็น vivo วาย สิบเอ็ด นะครับ เครื่องที่หนึ่งเป็นเครื่องเก่าของแม่ เราเป็นคนออกตังค์เองด้วยนะ ซื้อให้แม่ สี่พัน เมื่อตอนเรียนจบใหม่ๆ เพราะว่าเห็นพ่อซื้อโทรศัพท์ของตัวเองแล้วก็เลยซื้อให้แม่ด้วย ตอนนั้นกำลังอินเรื่องเรื่องรักแม่ ต่อไปเครื่องที่สองคือเครื่องนี้ก็คือเป็น vivo วาย สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ เป็น เป็นเครื่องของพ่อที่พ่อซื้อก่อนที่เราจะซื้อให้ ให้แม่นะครับ สี่พัน เหมือนกัน vivo วาย สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อันนี้ Nokia จี ห้าสิบ อันนี้คือชอบ Nokia ก็เลยซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ Nokia Y Nokia Y เออ Nokia เอ่อ จี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ iPhone เจ็ด นะครับ ก็แบตเสื่อมแล้ว อันนี้แหละครับที่เราใช้อยู่ตลอดนะครับ บ๊ายบาย